สวัสดีค่ะเพื่อนๆอยู่ในช่อง Samarisa นะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอีกมุมหนึ่งของอิรัก อี พี ที่ สี่ แล้วนะคะ ก็จะมานั่งพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับวันอีดนะคะ ก็คือวันเฉลิมฉลองของชาวมุสลิมทั่วโลกนะคะ ทุกคนก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะมาเริ่มเล่าตรงที่ ชาวมุสลิมนะคะ จะเริ่มการเฉลิมฉลองก็คือวันอีดก็คือจะเป็นการสิ้นสุดของเดือนรอมฎอนนะคะ ก็คือการถือศีลอด เป็นเดือนที่ มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะทุกคนเขาก็จะแบบความสำคัญเกี่ยวกับเดือนนี้มากๆเลยนะคะ ทุกคน พอแต่เดือนรอมฎอนสิ้นสุดลงไปแล้วนะคะเขาก็จะ มีการเฉลิมฉลองกันนะคะ ก็คือวันอีดนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับ สิ่งที่เราได้สัมผัสเองนะคะ ทุกคนก็คือ ก็จะเป็นวันอีด ครั้งแรกของเราเลยนะคะ ที่ เราได้มาเห็นกับตาและเราได้สัมผัสผู้คนนะคะ ก็คือวันอีดนะคะที่ เราตื่นขึ้นมาตอนเช้าประมาณตีห้าตีห้าครึ่งนะคะแม่ย่าก็ปลุกให้ไปแต่งตัวเขาก็จะ ใส่ชุดนะคะ ที่ตัวเองคิดว่าสวยที่สุดในวันนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็มาเตรียมอาหารไว้นะคะ มีขนมของหวาน แล้วก็มีลูกอมช็อกโกแลต หรือเม็ดธัญพืชต่างๆนะคะเขาก็จะเตรียมไว้เตรียมไว้เพื่อญาติๆก็จะมานะคะ
ก็จะเป็นขนมที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็จะมีทั้งของหวานเม็ดธัญพืชลูกอมช็อกโกแลต แล้วก็จะมีแตงกวากับเกลือด้วยนะคะ
เอ่อเป็นวันที่เขาจะเป็นวันรวมญาติญาติๆเขาก็จะมาเอ่อมาพบปะกันมานั่งคุยกัน นั่งกินขนม พูดคุย กินชา แต่ว่าเราก็จะแบบนั่งไม่นานนะคะทุกคน การเฉลิมฉลองก็ จะกินเวลาไปประมาณสาม สามวัน แต่ว่าแฟนเราบอกว่า คือดีที่สุดก็แค่หนึ่งวัน เป็นวันอีดครั้งแรกของเรานะคะที่ ได้มาสัมผัสได้มาเห็นด้วยตาของตัวเองนะคะ เพราะว่าเพิ่งย้ายมาอยู่ที่เคอร์ดิสถานนะคะ ได้เกือบหนึ่งปีนะคะ แล้วก็ เป็นการพบปะผู้คนนะคะ แล้วญาติๆเขาก็จะมาที่บ้านนะคะ ทุกคนแล้วก็ มีการ ทักทายกัน แล้วก็พูดคำหนึ่งที่เราก็ไม่เคยพูดนะคะแม่ย่าก็สอนเรามาเมื่อวาน เขาก็บอกว่าให้พูดว่าเจนปิโรสเขาก็จะพูดกับเรากลับ ลาตูปิโรสอะไรแบบนี้ แล้วก็ คนที่นี่นะคะ เวลาเจอหน้ากันเขาก็จะหอมแก้มซ้ายขวาซ้ายขวาอะไรเงี้ย ผู้หญิงนะคะ ผู้ชายถ้าเขาเอ่ออยากทำความรู้จักกับเราหรือแบบ อยากจะทักทายเราเขาก็จะจับมือเราแค่อย่างเดียวนะคะ ก็คือจับมือกัน แล้วแต่ถ้าบางคนเขาให้เกียรติเรานะคะ ทุกคนเขาก็จะไม่จับมือเราเขาก็จะพูดกับเราเฉยๆว่าสลาวโจนีบาชีอ่าแบบนี้นะคะ คนที่นี่เขาจะทักทายกัน เป็นภาษาเคอร์ดิชนะคะ ก็คือเคิร์ดกลางนะคะทุกคน